เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสถานีสุขภาพนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ เชื่อว่าใครหลายๆคนนะคะ ก็จะป่วยกันเยอะมาก โดยเฉพาะเป็นหวัดนะคะ หวัดก็มีหลายแบบหลายแขนงอีกนะคะ ไข้หวัดเล็กไข้หวัดใหญ่เป็นกันเยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นค่ะวันนี้นะคะอ้อมจะมาหาตัวช่วยค่ะ ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ หายจากการเป็นไข้หวัดนะคะ หรือว่าเป็นตัวช่วยดีๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมมีสุขภาพที่ดีขึ้นรวมทั้งคนในครอบครัวด้วยค่ะ กับตัวช่วยของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Face Air Q ค่ะ คุณระเมศอยู่กับเราในวันนี้นะคะจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องฟอกอากาศค่ะ
ครับ
ช่วงหน้าฝนแบบนี้คนเป็นหวัดกันเยอะมาก
ครับ
ตัวนี้มันช่วยได้อย่างไรคะคุณระเมศ
ครับดร.อ้อมครับบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับโรคหวัดนะฮะเพราะว่าโรคหวัดเนี่ยจริงๆติดต่อกันโดยการสัมผัส
ค่ะ ค่ะ
คนยังเข้าใจผิดอยู่เยอะว่าโรคหวัดเนี่ยติดต่อโดยแน่นอนไอจาม
ค่ะ
แล้วมันฟุ้งในอากาศนะครับแต่มันไม่ติดตอนนั้นหรอก
อ
มันจะติดตอนื
ม
ละอองน้ำลายเสมหะตกลงพื้นแล้วนะฮะแล้วมีคนไปสัมผัสเสร็จไปลูบหน้าลูบตา
ค่ะ ค่ะ อ
นะฮะหรือืไป
ม
เอาเข้าปากอย่างเงี้ยฮะถึงได้ติดกันพวกไข้หวัดใหญ่นะครับแล้วก็ช่วง
ค่ะ ค่ะ
หมดหน้าร้อนและกลายเป็นหน้าฝนช่วงเปลี่ยนฤดูเนี่ยโรคระบาดจะมาโดยเฉพาะไข้หวัด
ค่ะ อ
นะครับตือนนี้ก็คือไข้หวัดใหญ่มาเป็นอันดับต้นๆของโรคระบาดนะครับตอนนี้มีอยู่ 2โรคโรคที่2ไม่น่าจะเกี่ยวกับเครื่องฟอกโรคที่ 2
ม ค่ะ ค่ะ เครื่องไข้เลือดออกใช่ไหมคะเกี่ยวกับยุงค่ะ
ไข้เลือดออก ใช่ครับแล้วก็ไข้หวัดตอนนี้ระบาดเยอะมากแล้วก็มีคน เสียชีวิตแล้ว นะฮะเครื่องฟอกอากาศของเราเนี่ยได้รับการไว้วางใจจากสำนักอนามัยของกทม
ค่ะ
นะฮะเนื่องจากทางสำนักอนามัยเนี่ยก็ทราบว่ามันจะมี การระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่มานะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อโดยการสัมผัสกันนะครับในอนาคตข้างหน้าท่านจะเห็นเครื่องนะครับที่เป็นเทคโนโลยีเดียวกันนี้นะครับของเราวางไว้อยู่ตามสำนักอนามัยต่างๆนะครับแล้วก็จะ
ค่ะ ค่ะ อื ม
ลดอาการลดปัจจัยการติดเชื้อระหว่างกันได้
ค่ะ เพราะว่าเวลาคนเราไปโรงพยาบาลหรือไปสถานอนามัยแบบนี้จะกลัวค่ะคุณระเมศค่ะเพราะว่ามันมีแต่คนป่วย
ฮะ ครับ ครับ
นะคะกลัวว่าจะป่วยกลับมาว่างั้นเถอะนะคะ
กลับมา ครับเป็นโรคนี้แต่ได้อีกโรคหนึ่งกลับมาบ้าน
นั่นน่ะสิคะ
ครับแล้วก็กลับมาเรื่องไข้หวัดนะครับเครื่องฟอกอากาศประเภทอื่นเนี่ยไม่สามารถจะเคลมได้ว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อระหว่างกันบนพื้นผิวได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เครื่องของเราเนี่ยเนื่องจากเป็นเทคโนโลยีเราพูดหลายครั้งแล้วเทคโนโลยีพัฒนาจากองค์การนาซา
ค่ะ
ใช้จริงๆในกระสวยอวกาศนะครับจุดเด่นก็คือ
ค่ะ
สามารถฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวได้นะครับแล้วก็เชื้อไข้หวัดใหญ่เป็นเชื้อหนึ่งซึ่งผ่านการพิสูจน์แล้วว่าฆ่าได้จากเครื่องของเราจากเทคโนโลยีตัวนี้
อื มนะคะ
นะครับ เอาไว้ที่บ้าน
คือในกล่องก็จะมีนะคะถ้าคุณผู้ชมได้เห็นนะคะก็จะมี
ข้างๆกล่องนี้
นั่น นะคะมีกราฟนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมค่ะอยากให้เห็นค่ะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนี่นะคะกล้องจับอยู่นะคะ
ครับ
นี่เลยค่ะ
ข้างบนจะเขียนว่า Avian Flu Avian Flu ก็คือไข้หวัดใหญ่นั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ฮะแล้วเชื้อที่เรารู้จักกันดีก็เป็นพวก H1N1 H5N1
ค่ะ
นะครับไม่ได้ ทดสอบเองนะครับ
Equalize Step ค่ะ
มาจากอเมริกาเขาทดสอบที่มหาวิทยาลัยในอเมริกา
ค่ะ อืม
ว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อโรคเหล่านี้ได้ นะฮะและภายใน
ค่ะ
24 ชั่วโมงเชื้อพวก Avian Flu เนี่ยตายถึงเกิน 99%
ค่ะ
ครับ
นะคะอีกจุดเด่นของเครื่องตัวนี้นั่นก็คือเขาไม่มีไส้กรอง
ใช่ครับ
แล้วถ้าไม่มีไส้กรองอากาศอย่างนี้มันจะกรองฝุ่นได้ยังไงล่ะคะคุณรเมศ
เทคโนโลยีมีฆ่าเชื้อโรค
ค่ะ
อันที่2คือฝุ่นอย่างดร.อ้อมว่านะครับก็คือจะยิงประจุไฟฟ้าลบและบวก
ค่ะ ค่ะ
ไปในอากาศนะครับ PM 2.5 ที่เรารู้จักกันดีมันก็จะรวมกันเป็น
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
PM 25 รวมกันมันก็จะหนักครับพอหนักมันจะตกลงพื้น
อืม ค่ะ
หน้าที่ของเราก็เก็บกวาดฝุ่นซะนะครับมีคนถามอีกว่าฝุ่นมันจะฟุ้งไหม
กวาด ค่ะ อ่า
มันฟุ้งแต่ PM 2.5 มันฟุ้งเป็นหลายชั่วโมง
ค่ะ
PM 25 PM 50 มันจะฟุ้งระดับต่ำกว่าหัวเข่าเรา
อ๋อ
เราคงไม่ก้มลงไปสูดอากาศต่ำกว่าหัวเข่าเราใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
จุด
ก็กวาดบ้านกวาดอะไรก็กวาดอยู่แล้วทุกวันนะคะ
ครับ ดีกว่าควักเงินไปซื้อไส้กรองอากาศ
ใช่ค่ะ
นะครับ
เรียกว่าเซฟไปเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณใช้เครื่องฟอกอากาศทั่วไปคุณจะต้องมีการเปลี่ยนไส้กรองตลอดถ้าไม่เปลี่ยนก็เหมือนคุณไม่ได้ใช้เครื่องฟอกอากาศอยู่ดี
ใช่ครับ ฮะ ครับ ใช่ครับ ไม่เปลี่ยนก็เหมือนใช้พัดลมคือเป่าให้เย็นเฉยๆครับ
อ๋อ แค่นั้นไม่ได้ช่วยในการฟอกหรือกรองอากาศใดๆทั้งสิ้น
ใช่ครับ ไม่เลยครับ
นะคะปีปีหนึ่งคิดว่าประหยัดไปได้สักเท่าไหร่คะคุณเมธ
แผ่นกรองที่เรียกว่า HEPA filter เนี่ย
ค่ะ
ราคาตั้งแต่ 1,500 บาท
ค่ะ
จนถึง 6,000 บาท
โอ้แล้วแต่ยี่ห้อเลย
ใช่ครับบางคนเปลี่ยน2ครั้งก็โยนเครื่องทิ้ง
นะคะ อืม
เพราะไม่อยากจะเปลี่ยนต่อไปแล้วมันแพง
ใช่อะ บางคนก็ทนใช้ไปนึกว่าเป็นพัดลมอย่างที่บอกค่ะได้ลมเย็นๆอย่างเดียวนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะต้องมาเปลี่ยนด้วยนะคะแต่ก็เอ๊ะสงสัยว่าทำไมอาการภูมิแพ้อะไรหลายๆอย่างของเรายังไม่ดีขึ้นเพราะว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนไส้กรอง
ใช่ครับ นะฮะ ใช่ครับ ไม่หาย แถมว่าจะมากขึ้นเพราะว่าฝุ่นเชื้อโรคมันติดค้างอยู่ในไส้กรอง
ใช่ค่ะ เยอะขึ้น นะคะ
ฮะ
ดังนั้นนะคะกับตัวนี้นะคะที่มาฝากไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองให้คุณผู้ชมต้องมานั่งเสีย
ครับ
ตังยุบยิบนะคะแล้วยังมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วยนะคะกับโปรโมชั่นเครื่องฟอกอากาศ
ครับ
Fresh Air Cube วันนี้ค่ะปกติราคา 29,000 บาทนะคะพิเศษ 10 สายเท่านั้นนะคะเหลือเพียง 21,000 บาทค่ะวันนี้นะคะเรายังมีของแถมชิ้นโอ้โหบิ๊กบึ้มเลยทีเดียวนะคะกับพัดลมไอน้ำเครื่องใหญ่ๆนะคะเอาไปให้คุณผู้ชมได้ใช้กันถึงบ้านเลยทีเดียวนะคะของแถมนะคะแล้วก็ราคานี้เพียงแค่10 สายเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณแม่ขาต้องถามต่อค่ะ
ครับ
เครื่องฟอกตัวนี้ที่เขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วคือมันหมดยุคและเครื่องฟอกที่จะต้องมาตัวใหญ่ๆ
ครับ ครับ
บางตัวเนี่ยตัวใหญ่เท่าพัดลมไอน้ำเนี่ยนะคะดิฉันเคยเห็นแล้วก็แบบใหญ่แล้วก็ไม่สามารถที่จะพกพาไปไหนได้อย่างสะดวก
ใช่ครับ ฮะ ไปไหนได้ใช่ครับ
ตัวนี้จุดเด่นของเขาที่ว่าจิ๋วแต่แจ๋วอะแต่มันสามารถใช้ได้พื้นที่กี่ตารางคะ
พื้นที่139ตารางเมตรครับ ฮะปกติ
ค่ะ
ถ้าเครื่องฟอกระบบเดิม
ทั่วไปค่ะ
ถ้าจะใช้ได้139ตารางเมตรนะครับน่าจะสูงใหญ่เท่าตัวผมก็คือสูงประมาณสัก170กว่าถึง2เมตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วไส้กรองนี่ต้องแพงมหาศาล นะฮะ
แล้วต้องเปลี่ยนบ่อยๆอีก
ใช่แล้วก็อย่างที่เรียนเครื่องฟอกไหนๆก็กำจัดฝุ่นได้ของเราก็กำจัดฝุ่นได้
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่เครื่องฟอกที่กำจัดเชื้อโรคบนพื้นผิวเนี่ยนะครับน่าจะเป็นของเราเป็นเจ้าเดียวตอนนี้ที่มีอยู่นะครับแล้วก็มีผลการวิจัยผลการทดสอบจากมหาวิทยาลัยในอเมริกา2แห่งก็คือซินซินนาติกับแคนซัสสเตท
ค่ะ ค่ะ
นะฮะในเมืองไทยเรามีการทดสอบกับมหาวิทยาลัยมหิดล
ค่ะ
นะมีผลการทดสอบลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้ผลการนี้ เราสามารถส่งให้ได้
ติดต่อมาทางไลน์นะคะเราจะส่งให้เลยนะคะ
ใช่ครับ ส่งให้ดูได้ว่าเอ๊ะมันฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวได้จริง นะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการติดเชื้อกันละทุกอย่าง
นะคะ เนี่ยแหละค่ะถึงได้ไม่น่าแปลกใจนะคะว่าทำไม
ฮะ
Face Air Q ตัวนี้นะคะถึงขายดิบขายดีนะคะมาทีไรก็หมดทุกทีนะคะถึงได้บอกคุณผู้ชมว่ารีบโทรเข้ามานะคะเพียง10สายแรกเท่านั้นนะคะที่ได้ราคานี้นะคะ092ค่ะ645 6777 092ค่ะ642 9777นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีของคนไทยนะคะที่ต่อไป
ครับ
ทุกอนามัยนะคะจะมีเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะคะช่วยเขาเรียกว่ากำจัด
ครับ ครับ
ฝุ่นพื้นผิวแล้วก็ในอากาศด้วย
ครับ ในกทมนะครับอนามัยในก
ในกทมนะคะกทม
ทมมีอยู่68แห่ง
โอ้โหถือว่าเยอะมากนะคะอันนี้เริ่มต้นก่อนในก
ครับ ครับเริ่มต้น
ทมนะคะ
ครับ
อีกอย่างนึงที่อยากจะถามค่ะคนผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านมีอาการเป็นภูมิแพ้
ฮะ
คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยตัวนี้ช่วยได้อย่างไรบ้างคะ
ก็คือเรื่องฝุ่น
ค่ะ
ภูมิแพ้จะเกิดจากฝุ่นก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไอเกสรดอกไม้
ค่ะ
นะครับซึ่งไอออนประจุบวกและลบเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งมาแทนแผ่นกรองอากาศเนี่ย
ค่ะ
สามารถกำจัดของพวกนั้นได้
อืม
นะครับแล้วก็กำจัดได้เล็กกว่า PM 2.5 อีก
ค่ะ
นะครับปกติกำจัดได้เล็กกว่า PM
อืม
1นะฮะซึ่งคนก็เข้าใจผิดว่าไส้กรอง ทีเนี่ยจะกำจัดได้ดีกว่าแต่จริงๆแล้วไม่ต่างกันไม่หนีกันนะครับจะต่างกันตรง
ค่ะ อืม
ไม่ต้องควักเงินซื้อไส้กรองอากาศนะครับอันนี้ต่างกันแล้วอย่างที่2ก็คือถ้าใช้ในพื้นที่139ตารางเมตรคงต้องใช้เครื่องฟอกอากาศแบบอื่นๆประมาณ 3เครื่อง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่มีที่เรียกว่า Certified Space Technology นะครับผมจะอธิบาย
ค่ะ
Certified Space Technology ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ใช้จริงๆในสถานีอวกาศ
ค่ะ
นะครับใช้ระบบ ฟอกอากาศแบบนี้จริงๆใช้เทคโนโลยีนี้จริงๆนะครับถึงได้ตรามานะฮะมีอยู่ติดอยู่ที่ข้างเครื่องสามารถมองเห็นได้นะฮะคนอื่นเอาไปติดไม่ได้
ค่ะ อืม ไม่ได้นะคะ
ครับ
<laughs> นี่แหละค่ะก็เป็นจุดเด่นนะคะของเครื่องตัวนี้นะคะถึงได้บอกว่าไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเครื่องตัวนี้ถึงเป็นตัวที่ขายดีจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะจิ๋วแต่แจ๋วพกพาไปได้โดยเฉพาะใครที่มีผู้ป่วยผู้สูงอายุนะคะหรือว่ามีเด็กเล็กอันนี้สำคัญมากๆนะคะเพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะยกพกพาหิ้วไปไหนก็ได้แล้วได้พื้นที่ที่กว้างด้วย
ครับ ใช่ ฮะ ครับ ครับ
139 ตารางเมตรถ้าเทียบกับเครื่องฟอกตัวอื่นเนี่ยถึง3ตัวเลยทีเดียวถึงจะได้
ครับ ครับ ครับ
139 ตารางเมตรนะคะ
ป้องกันดีกว่าเป็นแล้วต้องไปฉีดยาทีหลังนะฮะไข้หวัดใหญ่เป็นแล้วต้องนอนอยู่2
ค่ะ
อาทิตย์
ใช่ค่ะ
ขั้นต่ำ
นะคะ
นะครับ
อีกมีเรื่องมีเวลาเหลืออีกนิดนึงอยากจะถามคุณราเมศถึงประเด็นนี้ค่ะประเด็นที่ว่าช่วงก่อนนะหมอกควันมันหนาเหลือเกินฝุ่นพิษ2
ครับ
PM 2.5 ต้องกระซิบถามนิดนึงว่าตอนนี้กระแสมันเงียบๆไปแล้วแต่จริงๆแล้วฝุ่นพิษยังมีอยู่กับเราไหมคะ
ครับ PM 2.5 ยังอยู่ในเมืองใหญ่ๆตลอดนะครับมีอยู่ ไม่หนีเราไปไหน
ค่ะ
นะฮะเพียงแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะเข้มข้นมากหน่อยแต่หน้าปกติในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพที่มีการก่อสร้าง
ค่ะ
มีรถยนต์วิ่งเยอะ
ค่ะ
มีตลอดแหละครับ
ดังนั้นนะคะตัวนี้เป็นตัวช่วยดีๆสำหรับคุณผู้ชมนะคะ
ครับ ครับ
รีบโทรเข้ามากับโปรโมชั่นวันนี้นะคะแล้วก็ของแถมดีๆที่เรานำไปฝากค่ะ 0926456777 0926429777 นะคะเหลือเพียง 21,000 บาทพัดลมไอน้ำเครื่องใหญ่ๆแถมไปเลย1เครื่องนะคะแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะอ้อมแล้วก็คุณละเมศต้องขอลาไปก่อนเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ